ครับก่อนอื่นขอกราบสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ช่องเบลล์ลายไทยครับ พระโบราณของเก่าสะสม มาถึง อี พี ที่ สองร้อยแปดสิบเจ็ด ครับ ด้านนี้คือช่องทางการติดต่อนะครับ คุณพี่ติดต่อผมช่องทางนี้ได้เลยนะครับ ศูนย์หกสอง ห้าสี่ห้าหกห้าหกสี่ แอดไลน์ที่เบอร์โทรครับผม ธนาคารออมสินครับ ชื่อบัญชีสุชาติรุ่งอินนะครับ รายการแรกครับก็ ผมมานำเสนอครับ เป็นตกหล่นจากเมื่อวานครับ ก็ ไม่ใช่ลืมครับ เพราะว่าผมเกรงว่าเวลาเนี่ยจะไม่ได้ครับ ก็เลย รีบลงไลฟ์ก่อนครับ เลยลืมดอกนี้ไปเลยครับ รายการนี้คือของดีเมืองพิจิตรครับ เป็น ตะกรุด หลวงพ่อเตียงครับ วัดเขารูปช้างนะครับ ก็พศเนี่ยผมบอกเลยว่ามีสองสี่กว่าครับ แล้วก็มีตั้งแต่ปี ศูนย์กว่าขึ้นมาครับ หรือ สองพันห้าร้อย ครับ สองสี่เก้าเก้า สองสี่กว่าแบบนี้ครับ ก็ เป็นตะกรุดของดีของเก่าเมืองพิจิตรครับ ก็เป็นตะกั่วน้ำนม นี่นะครับ แล้วก็มีอั่วทองแดงครับ เชื่อมด้วยเงินด้านในทั้งหมดครับ นี่คือของดีเมืองพิจิตรครับ เป็นลูกศิษย์สายหลวงพ่อเงินครับ หลวงพ่อเตียงวัดเขาลูกช้างดังมากนะครับ บอกก่อนนะครับว่าสายเหนียวต้องมีครับ หลวงพ่อเตียงนะครับ ก็ ของดีๆเลยครับพี่ มาให้ พี เอฟ ซี รับชมกันแบบนี้เลยครับ รายการนี้ผมขอที่ สองพัน บาทครับ เป็นของดีของเก่าครับ ดูให้ดีนะครับ นี่คือยอดวิชาครับ เมืองพิจิตรครับ สองพัน บาทเองนะครับ เบาเหลือเกินครับพี่ หัวนี้เป็น ทองแดงครับ แล้วก็เชื่อมด้วยเงินนะครับ นี่คือตัวจริงเสียงจริงครับ หลวงพ่อเตียงวัดเขาลูกช้างครับ มีการลงรักลงชาติครับ พี่ดูเชือกก่อนครับ ดูครับ เชือกแบบนี้ต้องถามว่า ถักเมื่อไหร่ครับ นี่ครับ ถักพศไหน ถักกี่โมงนะครับ ต้องถามแบบนี้เลยครับ ของดีของเก่าครับ ช่วงนี้มีสงครามด้วยนะ เป็น สงครามระหว่างไทยกับเขมรครับ ก็ แม่ เครื่องรางของขลังเป็นที่สำคัญที่สุดครับ ของคนไทยตอนนี้นะครับ ก็ อย่างอื่นไม่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ ผมคิดว่าเครื่องรางของขลังเนี่ย น่าจะมาเป็นอันดับหนึ่งครับ ตอนนี้ครับ ถ้าเกิดมีอะไรลุกลามมากกว่านี้นะครับ คือ พยายามให้จบไวๆนะครับ เพราะว่าถ้าลุกลามไปเนี่ยแต่ต่างชาติเข้ามาแทรกแซงเนี่ยเรื่องใหญ่เลยนะครับ เป็น รายการที่หนึ่งครับ สองพัน บาทครับ รายการต่อไปครับ เป็น รายการที่สองครับ มาเป็น หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ครับ พี่ดูให้ดีครับเป็นพระบ้านคุณตาทั้งสิ้นเลยนะครับ แล้วก็วันนี้มีของฝากจากคุณตาครับก็หลายรายการอยู่ครับ รายการนี้ก็เป็นของบ้านคุณตาครับผมนำมาเนี่ยไม่ต้องห่วงครับพี่ พระไม่ดีไม่เก่าจริงผมไม่นำมาครับ รายการนี้ครับเป็นหลวงปู่ทวด หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ครับ แล้วดูง่ายเหลือเกินครับพี่พระแบบนี้ครับ หลวงปู่ทวดถือว่าเป็นพระสายเหนียว องค์หนึ่งเลยนะครับก็ ยุคอยุธยาครับก็ตามประวัติผมคุยร้อยรอบเหมือนร้อยรอบครับ พวกเก็บกู้ภัยไม่เคยเห็นที่คอใครครับหลวงปู่ทวดครับพี่ดูครับ ดูหูเป็นตัวเอสเลยครับแล้วก็ เก่าแน่นอนครับโลหะนี่ ชนิดเก่าเลยครับ แบบนี้ผมบอกเลยว่าเป็นรุ่นแรกๆเลยครับของหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ครับการหล่อเดิมรายการนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับพี่ ก็ เมื่อวานผมไปบ้านคุณตามาเนี่ยบอกเลยว่าหลายอัพเลยครับผมก็ ลงทุนเยอะครับ ก็หลายอัพแล้วมีคุณตาฝากมาด้วยครับ นี่ครับก็ขี้เบ้าเดิมพี่ดูครับดูเบ้าตาครับ ขี้เบ้าเดิมแล้วก็ ดู ใบหน้าใบตาให้ดีครับ หนังสือยังไงอย่างนั้นเลยครับพี่ เบาเหลือเกินครับราคานี้ครับพี่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเองนะครับพี่ก็ เอฟ ซี ท่านใดนะครับ ชอบครับพี่ปิดได้เลยครับเป็นของดีครับของเก่าครับ นี่นะครับก็ดูบัวให้ดีครับ ดูบัวให้ดีครับแล้วก็ ดูร่องรอยความเก่าก่อนนะครับพระครับองค์นี้ผมบอกเลยว่าพี่นำไปเลี่ยมทองได้เลยครับ ผมแนะนำนะครับว่าให้ไปเลี่ยมทองได้เลยครับพี่พระองค์นี้ผมบอกเลยว่าแท้ดูง่ายครับพี่ ผมพูดเต็มปากเลยนะครับเพราะปกติผมก็จะไม่พูดนะครับก็ แบบนี้ผมต่อไปนี้ต้องพูดครับเพราะว่า เอฟ ซี บอกว่าของเราดีจริงเราต้องพูดครับ ผมก็เชื่อนะครับก็ รายการนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ เอฟ ซี ท่านใดชอบปิดได้แล้วไปเลี่ยมทองเลี่ยมเงินได้เลยนำไปใช้ต่อได้ครับพี่ วันนี้ผมบอกเลยว่าเดี๋ยวมีของหนักหลายรายการนะครับก็ พระเก่าๆทั้งนั้นครับ เป็นรายการที่สองครับ รายการต่อไปเป็นรายการที่สามครับพี่ดูให้ดีครับ รายการนี้เป็นชินราชใบเสมาครับ เป็นชินราชใบเสมานะพี่ดูให้ดีครับองค์นี้เป็นองค์สวยจัดครับพี่ เป็นเนื้อชินนะครับก็คราบกุเดิมยังอยู่แล้วสวยจัดมากๆครับ ดำคลิปมาเลยครับดูครับดู สภาพผิวครับ เป็นชินเงินผสมตะกั่วครับแบบนี้ครับเขาเรียกว่าชินผสมเงินเนี่ยก็ต้องผสมตะกั่วนะครับว่าเป็นเงินอย่างเดียวเนี่ย ก็ไม่ได้ครับพี่ก็จะเป็นเป็นเนื้อเงินไปเลยก็ต้องผสมตะกั่วผสมดีบุกถ้าเป็นธรรมชาติครับพวกนี้ถ้าขาดออกข่าวโจ๊ะเลยครับ นี่คือชินราชใบเสมาองค์สวยที่สุดในสองร้อยกว่า อี พี ของผมนะครับ รายการนี้ครับผมแนะนำให้ พี เอฟ ซี ปิดและเก็บได้เลยครับผมขอที่ รายการนี้ผมขอที่เก้าร้อยบาทครับพี่ เบาเหลือเกินพี่ดูพระพักครับนี่คือ ดูครับยุคเก่าๆครับ ผมบอกเลยว่าชินราชเนี่ยกับหลวงพ่อเพชรเนี่ยเป็นพระยุคนู้นเลยนะครับก็ เชียงแสนครับเชียงรุ้งนู่นนะครับยุคเดียวกันครับเชียงแสนนะครับก็เป็น ยุคตอนที่ว่า หกเจ็ดร้อยปีครับยุคสุโขทัยเหมือนกันนะครับก็ไม่ธรรมดาครับ นี่ครับก็ เป็นของดีของเก่าครับ พระดีๆนี่ผมบอกเลยว่า ต้องเมืองเชียงแสนครับดูครับก็ เก่าๆครับสมัยก่อนเขาเรียกเป็นเมืองนะครับปัจจุบันนี้ผมเรียกเป็นยังไงผมยังไม่รู้นะครับ เชียงรุ้งเชียงแสนเชียง เชียงคานอะไรแบบประเภทนี้นะครับก็ ของดีของเก่าครับ นี่เป็นเมืองพิษณุโลกสองแควครับก็เป็นพระกุผมนำมาให้พี่ เอฟ ซี รับชมเนี่ย ยากมากครับพี่ วันนี้ผมเปิดของหนักๆเลยนะครับเป็นรายการที่สามครับ ราคานี้ เอฟ ซี บอกเบามากครับแหม่ รายการต่อไปครับอันนี้เป็นของฝาก อ่ารายการต่อไปมาเป็น อ่าซุ้มกอก่อน นี่คือซุ้มกอครับเป็นกุฤษีครับสภาพใช้ครับพี่ ของดีครับสภาพใช้ รายการนี้ ผมขอที่สามร้อยบาทครับพี่มีร่องรอยสภาพใช้แล้วก็การเขาเรียกว่า นี่ครับบินบินครับมีนิดหนึ่งครับพี่แขนใหญ่ล่ำคาบกุยังอยู่ครับ รายการนี้สามร้อยบาท เบามากครับพี่ เป็นรายการที่ สี่นะครับ ต่อไปเป็นรายการที่ห้าครับมาดูของแปลกๆครับพี่ นี่คือขุนช้างครับตัวดีเลยนะครับนี่แม่ตัวร่ำตัวรวยครับขุนช้างขุนแผนครับก็ มีติดมาครับ ไม่น่าจะใช่พระกุหรือเป็นเกจิครับหลวงพ่อของวัดไผ่หลวงงัวหรือเปล่าสร้างไว้นะครับก็เขาเรียกว่าขุนแผนเรียกทรัพย์ครับ รายการนี้ครับผม ขุนอ่าขุนช้างไม่ใช่ขุนแผนผมพูดผิดนะครับแม่ขุนแผนอะไรจะมาอ้วนขนาดนี้หัวล้านครับ ขุนช้างนะครับแม่ รายการนี้ผมขอที่สี่ร้อยบาทครับ เอฟ ซี ท่านใดชอบการค้าขายก็นำไปใช้ได้ครับพี่ ก็ รายการนี้ครับขุนช้างครับ เทพเจ้าแห่งความร่ำรวยในเมืองไทยเมื่อก่อนเมื่อ สามสี่ร้อย ปีก่อนครับยุคเดียวกันกับขุนแผนครับ รายการต่อไปครับเป็น พระปิดตาพี่ดูให้ดีนะครับ องค์นี้ไม่มีมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าหมดแล้วหมดเลยครับ ผมแกะเอามาจากตลับคุณตาครับ เป็นตลับเงินครับ บางตลับก็ขอมาได้ครับ บางตลับแกห่วงครับ ก็ ก็ ไม่เป็นไรครับ ก็ คุณตาก็ แกยังเก็บของอยู่ครับ เพราะว่าแกชอบครับ พระนี่เขาชอบมากนะครับ ก็รายการนี้ผมขอที่ เก้าร้อย บาทครับ เอฟ ซี ท่านใดชอบ พระปิดตาแบบนี้ครับ พี่ดูว่าเก่า แต่ผมไม่ได้ดูว่าเก่าอย่างเดียวนะ ผมดูว่าแท้ดูง่ายเลยครับพี่ รายการนี้คือของดีของแท้เลยครับ นี่ครับ เป็น น่าจะเป็น หลวงพ่ออะไรนะ ผมจำไม่ได้ หลวงปู่ไข่หรือเปล่า เอฟ ซี ท่านใดรู้ข้อมูลอยู่แล้วครับ ก็พี่ปิดได้เลยครับ ราคานี้ผมเบามากครับ ของดีๆผมบอกเลยว่าผมมีอีกเยอะนะครับ ก็ค่อยๆ up level ขึ้นไปครับ บางวันผมลงของเนี่ยลงแบบ ธรรมดามากนะครับ แต่ว่าคือเป็นการลงแบ่งครับ แล้วก็อย่างวันนี้ผมแบ่งปันครับพี่ ของดีๆแบบนี้ครับ นี่คือแหวนนิลครับ ของผู้หญิงใส่ครับ ก็เป็นของคุณย่าครับ ก็ เอฟ ซี ท่านใดชอบมารับไปของนอกครับ พวกนี้ครับเป็น นี่ครับ เก้าสองห้า นิ่งๆครับ เป็นเนื้อเงินครับ เงินนิ่งๆเลยครับ แล้วก็เป็นแหวนใส่นิ้วผู้หญิงครับ ใส่นิ้วผมก็ได้ประมาณนี้ครับ เพราะว่าตอนนี้ผมอ้วนนะครับ น้ำหนักผมเนี่ยตันๆเลยครับ ก็ ประมาณสัก ร้อย ร้อย ห้าสิบปอนด์ ร้อยหกสิบปอนด์ได้ประมาณนี้ครับ ก็ เจ็ดสิบกว่าครับ ดูนะครับ เป็นแหวนนิลเก่าๆครับพี่ เอฟ ซี ท่านใดชอบรายการนี้ผมขอที่ หกร้อยบาทครับพี่ เป็นแหวนเงิน เก้าสองห้า นิ่งๆครับ ค่าเงินเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ได้แน่นอนครับ เงินในบาทหนึ่งในห้าหกร้อยนะครับ ผมบอกก่อนนะครับ ผมเดินเครื่องเนี่ยผมรู้เลยครับ เวลาผมเจอพวกเงินมาเนี่ย เป็นก้อนเงินที่เขาหลอมเนี่ยครับ ก็ ปล่อยได้เลยครับ เป็นเงินเก่าด้วยครับ อ่า บาทละห้าร้อยนะครับ เงินครับ ก็ทองขึ้นเงินก็ขึ้นตามทองครับ รายการนี้เป็นรายการที่เจ็ดครับ ต่อไปเป็น รายการที่แปดครับ มาเป็น เหรียญ หลวงพ่อ แม่เป็นเหรียญหล่อครับ เหรียญนี้เหรียญเก่าเดิมครับ เหรียญเก่าเดิมครับ ก็เหรียญหล่อครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนครับ น้องๆก็เป็นหวัดเป็นอะไรกันธรรมดาครับ ไม่เป็นไรครับ มีฝนตกด้วยครับ แล้วก็ อ่า เดี๋ยวแดดออกมั่งฝนตกครับ ก็เจ็บป่วยกันเป็นเรื่องธรรมดาครับ รายการนี้ เป็นของดีของเก่าครับ เป็นเหรียญหล่อครับพี่ และของแท้ดูง่ายครับ ผมบอกอย่างนี้เลยครับ ก็เป็นเหรียญสภาพใช้ครับ พี่ดูห่วงยืดครับ ก็ของดีของเก่าครับ รายการนี้ผมขอที่ เจ็ดร้อย บาทครับ เอฟ ซี ท่านใดชอบปิดได้เลยครับพี่ มาแล้วนะครับของผม ค่อยๆครับพี่ใจเย็นๆครับ รายการต่อไปครับก็มาเป็นเหรียญเดิมๆครับอยู่ในกรอบเดิมๆวันนี้มีของฝากหลายรายการนะครับก็เดี๋ยวรับชมได้เลยครับ นี่คือกรอบเดิมๆครับ พี่ดูนะครับ ผมขออนุญาตแกะกรอบเนี่ยกรอบผมไม่ให้แล้วกันครับก็ไม่สวยครับถ้าสวยผมจะให้ไปนะ นี่ครับก็ กรอบแตกหมดแล้วครับ ห่วงหักเป็นกรอบพุกโบราณครับ เดี๋ยวผมผมแถมให้ไปก็ได้แต่ผมจะขอไม่ใส่อันนี้แล้วนะครับก็ แตกแล้วก็แตกเลยครับ รายการนี้เป็นของดีครับพระสายปฏิบัติครับก็ เอฟ ซี ท่านใดชอบสายปฏิบัติต้องมีครับ รายการนี้คือเหรียญ อ่าเขาเรียกว่า เหรียญเก่าๆครับเป็น อาจารย์มั่นนะครับหลวงปู่มั่นครับเหรียญนี้ครับเป็นเหรียญแท้ดูง่ายครับพี่ก็ ผมพูดเลยครับการันตีว่าแท้ไปเลยครับพี่ นี่ครับแบบนี้เลยครับเหรียญนี้อย่างอย่างนี้ไม่แท้ก็ ไม่ต้องมีแล้วครับเหรียญแท้ๆหายากครับ รายการนี้ผมขอที่เก้าร้อยบาทครับพี่คือเหรียญดูง่ายครับก็ ขายสายปฏิบัติครับก็หลวงปู่มั่นครับอาจารย์มั่นครับ นี่ครับก็ปิดได้เลยครับพี่ แล้วก็เป็น เนื้อแบบนี้ครับเขาเรียกว่าเนื้ออัลปาก้าหรือเปล่าหรือว่า น่าจะเป็นชุบนิกเกิลครับดูครับหายากครับพี่เหรียญนี้ครับ สวยๆแบบนี้ไม่มีครับ เป็นพระสายปฏิบัติครับ อาจารย์หลวงปู่มั่นครับอาจารย์ฟั่นเนี่ยก็น่าจะเป็นลูกศิษย์อาจารย์กันครับผมไม่รู้ว่าใครเป็นลูกศิษย์ใครเป็นอาจารย์นะครับ ก็ ล้วนแต่เป็นของดีทั้งสิ้นครับห่วงสะอาดมากพี่ดูครับดูพระเวลาดูพระดูที่ไหนก็ช่างครับพี่ดูห่วงให้เหมือนผมก่อนนะครับก็อย่างนี้เป็นพระดูง่ายครับห่วงเนี่ยต้องใสสะอาดครับ ไม่มีรอยขีดข่วนหรือมีรอยกระแทกมีรอยอะไรอย่างนี้ไม่ได้ครับ นี่คือพระผิวเดิมครับ รายการนี้เก้าร้อยบาทแบ่งปัน พี เอฟ ซี ครับ สายปฏิบัติต้องมีครับก็ นี่ครับเขาเรียกว่า เหรียญหลวงปู่มั่นครับอาจารย์มั่นครับ เดิมเหลือเกินครับพี่เบามากครับ ผมไลฟ์นานนิดนึงครับวันนี้ผมต้องการความละเอียดครับแล้วก็พระเยอะด้วยนะครับก็ถ้าเวลาไม่ได้ผม ขอไปไลฟ์ตอนเย็นต่อนะครับ เพราะว่าต้องการความละเอียดด้วยครับ เก้าร้อยบาทครับเพราะว่าพระเนี่ยผมเริ่มอัพราคาขึ้นมาเนี่ยอย่างน้อยพระผมเนี่ย จะต้องมีคุณค่าจริงครับแล้วก็เงินพี่เงินแท้ครับ พระผมเนี่ยลูกผีลูกคนเหลือเกินครับพี่ แท้หรือเปล่าไม่รู้ครับแม่ รายการนี้ครับดูครับเป็นสมเด็จวัดระฆังครับพี่ดูครับก้านธูปก้านอะไรผงปัทมังอีทีเจยังอยู่ครับ ก็ของผมพี่ชอบพี่ปิดได้เลยครับดูเส้นบังคับแม่พิมพ์ครับ นี่คือต้องเป็นพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมครับ แน่นอนครับผมดูนะครับ แล้วก็มีแป้งขึ้นแบบนี้ครับ ส่วนใหญ่เป็นพระบางขุนพรหมครับ พี่ดูให้ดีครับ รายการนี้พี่นำไปเลี่ยมทองเลี่ยมเงินได้ครับ นี่ของดีของเก่าครับ ก็บางขุนพรหมรายการนี้ผมขอที่ เจ็ดร้อยบาทครับ เพิ่งได้มาใหม่ๆครับ บ้านบ้านคุณตาเลยนะครับ ก็ของดีจริงๆครับพี่ ไม่ดีไม่เก่าไม่เจ๋งจริงเนี่ยผมไม่นำมาครับ ดูเนื้อพี่ละมุนละไมครับ สมเด็จนี่ไม่ใช่แห้งไปเลยแล้วเนื้อแปะไปเลยไม่ใช่ครับ ต้องมีแป้งมีอะไรแล้วมีมวลสารแบบนี้ครับ คือนี่คือของดีของเก่าครับ ของวิเศษครับ ล้างแค่ไหนแป้งก็ต้องขึ้นมาครับ นี่คือสมเด็จวัดระฆังหรือบางขุนพรหมครับ เอฟ ซี ท่านใดเคยเห็นนะครับ รู้อยู่แล้วว่าพระแบบนี้ ดีแน่นอนครับ ราคานี้เบามากครับ ก็ เป็นรายการที่สิบ ราคาเท่าไหร่ เจ็ดร้อยบาท รายการต่อไปครับมาดูของดีครับ เมืองพิจิตรครับพี่ ผมมีแค่สามองค์นะครับ ใช้คำว่าแค่สามองค์ครับ นี่คือ อ่ะ ใต้ฐานนะครับ อันนี้เป็นใต้ฐานหลวงพ่อเพชรครับ สมัยก่อนเนี่ยหลวงพ่อเพชรเนี่ยน่าจะอยู่อีกวัดหนึ่งครับ น่าจะอยู่ อ่า วัดที่เมืองเก่าครับ ก็วัดปฐมหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ ตอนที่เขาโยกย้ายมาที่วัดท่าหลวงครับ ก็น่าจะเป็น แต่ผมไม่แน่ใจนะ ข้อมูลผิดพลาดขออภัยนะครับ พี่ เอฟ ซี รายการนี้เป็นใต้ฐานครับ ใต้ฐานหลวงพ่อเพชรนะครับ คือเป็นพระที่อยู่ใต้ฐานครับ ก็แบบนี้ครับ เขาเรียกว่าใต้ฐานแล้วกัน ตามประวัติผมไม่แน่ใจนะ ในหนังสือพระเครื่องเมืองพิจิตรมีครับ พระพิมพ์นี้ครับ รายการนี้ครับ มีสามองค์ทั้งหมดครับ ก็สวยๆทุกองค์ครับ สวยเท่ากัน สวยคนละแบบ สวยคนละอย่างครับ ก็ผมขอไลฟ์เป็นในหนึ่งรายการแล้วกัน มีสามองค์พี่มาให้ทันนะครับ ก็คือรายการละเจ็ดร้อยบาทครับ นี่คือการแบ่งปันครับ ก็หลวงพ่อเพชรครับ จังหวัดพิจิตร เป็นพระเนื้อชินเก่าๆครับ พี่ดูนะครับ นี่คือใต้ฐานครับ เอาเรียกกันง่ายๆว่าเป็นพระกุครับ นี่ครับ ของดีของเก่าครับ เมืองพิจิตรพี่เก็บได้เลยครับ พระแบบนี้ราคานี้ไม่มีครับ สำหรับช่องผมนี่ สองร้อย กว่า อี พี มาเป็นรายการแรกครับ นี่คือหลวงพ่อเพชรพิมพ์ใต้ฐานนะครับ พี่ไป search หาข้อมูลก่อนครับ ถ้าถูกใจแล้วชอบพี่ปิดได้เลยครับ รายการนี้ เจ็ดร้อย บาทครับ เป็นรายการที่ สิบเจ็ด นะครับ ก็ สิบเอ็ด นะ รายการที่ สิบเอ็ด มีสามรายการ การรายการละ เจ็ดร้อย บาทครับ อยู่ในถุงเดียวกันเลย เอาเองจะเรียงเลยใช่ไหม เรียงเลยใช่ป่ะ อ่า ไม่เป็นไร อยู่ในถุงเดียวกัน เจ็ดร้อย บาทแล้วกัน ก็หลวงพ่อเพชรพิมพ์ใต้ฐานครับ ของดีหายากของวิเศษ เมืองพิจิตรครับ รายการต่อไปครับ เป็น อ่ะ มาเป็นแบงค์ แบงค์เก่าๆ มาเปลี่ยนบรรยากาศบ้างครับ มาชมแบงค์บ้างครับ แหม่ <laughs> น้องเป็นหวัดนะครับ <laughs> ตากฝนมาไง ครับรายการนี้เป็น แบงค์ห้าบาทครับของดีหายากและสภาพสมบูรณ์มากครับ รายการนี้ครับเป็นแบงค์ห้าบาทนะพี่ดูให้ดีนะครับ คือรัฐบาลไทยครับตั้งแต่ดูครับเป็นรุ่นเก่าเลยครับ แล้วก็ตัวจริงเสียงจริงครับไม่ต้องกลัวว่าผมจะมี ของแปลกปลอมมาไม่มีครับ แบบนี้เป็นสิ่งล้อเล่นไม่ได้นะครับก็ใครทำแบงค์ปลอมผมบอกเลยว่าโอ้โหพี่เอ้ย ชาติหน้าไม่ได้เกิดครับผมบอกเลยครับ คือเป็นการหลอกลวงครับเขาเรียกว่าศีลห้าไม่ครบครับเกิดเหมือนกันครับเป็นเดรัจฉาน เป็นพวกสัตว์เดรัจฉานครับถ้าใครทำปลอมแปลงแบงค์นะครับก็ มีนะครับมีแบงค์ปลอมแปลงมีครับแล้วก็ เอามาใช้ซื้อใช้จ่ายกันครับก็มีแม่ค้า สมัยก่อนที่มีการระบาดที่บ้านผมเนี่ยพิจิตรก็เยอะครับ ก็ต้องส่องดูกันก่อนครับ รายการนี้ เป็นของสวยของดีสภาพเนี่ยผมบอกเลยว่า ไม่โดนพับเลยนะครับ คือเก็บอย่างดีอยู่ในหนังสือสมุดครับก็ ของดีของเก่าครับอยู่ใน สมุดเขาเรียกว่า อ่าสมุดเก่าๆนะครับก็โบราณโบราณ สมุดสวดมนต์ครับก็ รายการนี้ผมขอที่ หกร้อยบาท เอฟ ซี ท่านใดชอบปิดได้เลยครับ เป็นของดีครับ แบงค์ห้าบาทพี่ไม่ต้องหาแล้วนะครับก็ถ้าหลุดจากองค์รายการนี้ไปก็ไม่มีครับส่วนใหญ่เจอก็จะแบบนี้ครับ หนูห้ามพับนะเนี่ย แล้วก็ต้องหาพระใส่ไปในซองด้วย เพราะว่ารอบที่แล้ว อ่ะเอาพระองค์นี้ใส่ไปในซองด้วย ห้ามพับนะ รอบที่แล้วผมโอ้โหรื้อบ้านหากันเลยครับก็ พี่เขาปิดแล้วครับแต่ว่า ผมมาใส่ในช่องแล้วทีนี้แบงค์มีความเบาครับ แล้วพับแบงค์อันนั้นพับได้เนาะล่วงไปแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ครับ หาไม่เจอครับพี่หาทั้งวันครับ เรียกว่ารื้อบ้านหากันเลยนะผมครับก็ <laughs> ต้องเป็นต้องแบบนี้เลยครับเพราะว่าไม่ได้ครับสิ่งสำคัญคือพี่ เอฟ ซี ปิดแล้ว เอฟ ซี ต้องสำคัญมากกว่าผมครับ ผมนี่ไม่มีสิทธิ์ต่อรองอะไรครับบางทีพระ เขาเช่าผมไปเนี่ยบางอย่างเนี่ยเช่าผมไปสองร้อย สามร้อยจริงครับจริงอยู่ครับแต่บางทีเขาปลายทางเขาเนี่ยไปเนี่ยหลายอัพครับ หมื่นสองหมื่นสามหมื่นเนี่ย ผมไปทำของเขาหายเนี่ยอันนี้คือเรื่องใหญ่ครับนี่คือความรับผิดชอบของผมนะว่าผมต้องมีครับ รายการนี้เป็นหลวงพ่อเดิมครับพี่ดูให้ดีนะครับก็ หลวงพ่อเดิมเป็นฐานสูงวัดหนองหลวงครับหายากเลยครับพี่ ยากสุดนะครับผมบอกเลยครับรายการนี้ผมขอที่เจ็ดร้อยบาทครับ ยากมากๆครับแล้วก็ พระดูง่ายๆครับพี่ พระแท้ดูง่ายครับ เอฟ ซี ท่านใดชอบมาเนื้อนี่เป็นผิวเผือกเลยนะครับดูให้ดีครับ วันนี้มานี่ จัดจัดทั้งนั้นครับผมนำมาไม่ต้องห่วงครับพี่ ถ้าเป็นของผมนี่ แล้วถ้าผมก็ แล้วก็ผมบอกเลยว่าตอนนี้ครับคุณตานะครับก็ จะให้ผมเอาพระบูชาออกมาครับก็เดี๋ยวเตรียมรับชมพระบูชาด้วยนะครับ รายการนี้เป็น หลวงพ่อเดิมครับเจ็ดร้อยบาทเป็นรายการที่สิบสามครับผมไลฟ์ช้านิดนึงนะครับต่อไปเป็น รายการที่สิบสี่นะครับก็ มาเป็นกุวัดกระชายนะครับ ครับดับก็คือตัดคลิปเลยนะครับผม แม่ วันนี้กำลังเข้มข้นนะครับ แบตเหลือ สองเปอร์เซ็นต์ ครับพี่แม่ชาร์จอยู่ด้วยนะครับเนี่ย โทรศัพท์ผมเมื่อวานนี้ จมโอ่งครับพี่ ลงไปในโอ่งน้ำครับ ลงไปในโอ่งเลยครับก็ ประเด็นผม ประมาทเองครับก็หลุดร่วงลงไปในโอ่งครับก็ ทำการเช็ดล้างกันก็ อาจจะมีบางส่วนที่ขัดข้องอยู่ครับ ชาร์จแบตไม่เข้าครับทั้งคืนนะครับก็ เหลือ สองเปอร์เซ็นต์ ครับพี่ตอนนี้ผมไลฟ์อยู่ชาร์จอยู่ครับก็เข้านะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าผมจะไลฟ์ได้ถึงไหนนะครับ สุดแค่ไหนแค่นั้นครับพี่ รายการนี้กุวัดกระชายครับสี่ร้อยบาทครับ เป็นรายการที่สิบสี่นะครับต่อไปเป็น รายการที่สิบห้าครับผมมาเป็นอ่ะ สมเด็จครับ สมเด็จโอ้โหองค์นี้สวยมากครับเนื้อออกสีกล้วยหอมครับพี่ดูนะครับเป็นบางขุนพรหมครับ มี คราบแป้งคราบอะไรเนี่ยเพียบเลยครับแล้วก็ เขาเรียกว่าคราบกุเนาะ พระแบบนี้เป็นพระกุนะครับก็รายการนี้ผมขอที่ห้าร้อยบาทครับเป็นบางขุนพรหมพิมพ์เป๊ะเลยนะครับดูครับ แม่พิมพ์แบบนี้ครับมาเป็นผีเสื้อแมงกะบี้เลยครับดูปีกครับ นี่คือของดีของวิเศษครับ บางขุนพรหมครับ ของดีหายากครับพี่ ราคานี้เบามากครับ แล้วก็ช่วงนี้ครับ เศรษฐกิจยังไงไม่รู้ครับก็มิจฉาชีพมีเยอะครับมีการปลอมแปลง Facebook บ้างอะไรบ้างครับก็คอยระวังไว้นะครับก็บางทีมีแฝงเข้ามาครับแต่ผมบางที บางทีก็รู้นะครับว่าพอมีมิจฉาชีพเข้ามาเป็นมิจฉาชีพบางทีผมก็ ปล่อยๆครับเราปล่อยวางอยู่แล้วครับผมไม่ยึดติดกับอะไรทั้งสิ้นนะครับ ขณะที่ผมไลฟ์อยู่เนี่ยผมไม่ได้ยึดติดว่าของผมเนี่ยจะดีหรือไม่ดีผมไม่สนใจนะครับก็ คือ เรามีหน้าที่ไลฟ์อยู่บนโลกมนุษย์นี้ก็มีหน้าที่ทำแบบนี้ครับเลี้ยงครอบครัวครับสัมมาอาชีพครับก็ แบบนี้ได้แล้วก็พอครับอ่ารายการนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นพระกุหรือเปล่าครับ แม้ด้านหลังเหมือนมียันครับหลวงพ่ออะไรผมไม่แน่ใจแต่ว่าเก่าเหลือเกินครับพี่รายการนี้สี่ร้อยบาทครับ รายการต่อไปครับเป็นผงสุพรรณครับพี่ แต่ละรายการผมมานี่ครับ ผงสุพรรณรายการนี้เป็นพระกุนะครับ ก็ผิวหิ้งเดิมครับ มีติดมาครับดูครับ นี่ครับผงสุพรรณครับ ของดีเมืองสุพรรณครับ ดูทำหน้าทำตาครับ แม่ เหมือน หน้ายิ้มยิ้มแบบนี้ดีนะครับ ก็ ผมชอบครับ ดูตัวตัดเขาโบราณครับ โบราณจริงครับพี่ดูรอยนิ้วมือครับ นี่คือของดีของวิเศษเมืองสุพรรณครับ นี่ครับก็ ดินสุพรรณแบบนี้ครับ รายการนี้สภาพนี้ผมขอที่สี่ร้อยบาทครับ เอฟ ซี ท่านใดชอบรับไปได้เลยครับ ไลท์เท่าที่แบตหมดนะครับ แต่ผมก็เสียบอยู่นะครับ ก็เสียบชาร์จแบตด้วยไลท์ด้วยครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ถ้าดับก็คือว่าจบครับ แต่ถ้าไม่ดับ โชคดีก็ พระหลายรายการเลยครับ ของคุณตาเพียบครับ รายการนี้ครับเป็นหลวงพ่อเงินครับ ข้อมูลเนี่ยผมผมน่าจะเป็นปีหนึ่งห้านะครับ นี่ครับพี่ดูครับ เป็นปีหนึ่งห้าแน่นอนครับ ผมดูแล้วนะครับก็ แม่แล้วแต่ไม่ต่อโค้ดครับพี่ เป็นคอแอลไม่ต่อโค้ดนะครับดูให้ดีครับ นี่คือพระแท้ดูง่ายครับ พระแท้ไม่แท้พี่ดูที่ตูดก่อนครับ นี่นะครับก็ ที่ตูดแบบนี้ครับ มีรอยแบบนี้ครับ คือพระแท้ดูง่ายอยู่แล้วครับพี่ คือ พระปีหนึ่งห้า